รองเท้าจากบราซิล กางเกงจากอิตาลี เสื้อจากฝรั่งเศส บะหมี่จากญี่ปุ่น นาฬิกาจากสวิต
แว่นเนี้ยได้มาจากนัดชิง เห็นป่ะ เล่นพนันบอลน่ะได้อะไรตั้งเยอะ
พนันบอลยิ่งแทงยิ่งจน กลับตัวพี่